สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนไม้เก่านะครับให้กลับมาเป็นเหมือนใหม่แบบนี้นะครับทำยังไงไปดูกันเลยครับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับยี่ห้อ BERALA นะครับรุ่น 9035H นะครับ เหตุผลที่เลือกรุ่นนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าสีถูกใจครับสีเขียวตัดสีดำนะครับผมว่าสวยดีครับก็เลยเลือกมาครับไม่ได้มีอะไรมากครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้รุ่นอื่นนะครับก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นนะครับลองไปดูในช่องทางออนไลน์ครับเยอะแยะครับผมตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับเครื่องรุ่นนี้ก็โอเคครับจับดีครับ อันนี้คือสเปคคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้ ตัวเครื่องนะครับด้านล่างก็จะเป็นแผ่นโฟมยางนะฮะเอาไว้ติดกับตัวกระดาษทรายเครื่องก็แข็งแรงดีครับเป็นพลาสติกค่อนข้างหนาเลยงานประกอบโอเคครับ ส่วนช่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงถ่านนะครับ รุ่นนี้เวลาเปลี่ยนแปลงถ่านไม่ยากครับเราแค่หาอะไรมาหมุนนะครับเป็นไขควงก็ได้นะครับ พวกอุปกรณ์ช่างนะครับอย่างหินเจียไฟเบอร์หรืออะไรต่างๆนี่ครับมันจะต้องมีการ เปลี่ยนเรื่องของแปรงถ่านนะครับถ้าเกิดหมดมันก็จะใช้งานไม่ได้เลยครับ รุ่นนี้ครับก็เปลี่ยนไม่ยากครับเดี๋ยวดึงออกมาครับแปรงถ่านก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่เป็นก้อนๆสีออกเทาๆดำๆนะครับ ลักษณะนี้แปลว่ายังหนาอยู่นะครับยังเยอะอยู่แต่ถ้าเกิดมันน้อยมันจะเหลือนิดเดียวเลยครับ ถ้าเกิดตอนนั้นปุ๊บเครื่องมันก็จะดับแล้ว เราก็จะต้องเปลี่ยนนะฮะส่วนตัวนี้จะมีทั้งหมด2ด้านนะครับก็ทำในลักษณะเดียวกันครับพอเราเปลี่ยนปุ๊บเราก้อนใหม่ใส่เราก็แค่ยัดลงไปครับแล้วก็ ตัวปิดนะครับหมุน ตามเข็มนาฬิกาครับเข้าไปครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ การแบ่งกระดาษทรายนะครับ1ชิ้นครับก็จะแบ่งได้หมด3ส่วนนะครับ ในลักษณะแบบนี้ครับ กระดาษทรายที่ผมใช้นะครับเป็นกระดาษทรายขัดไม้นะครับวันนี้ ใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์0แต่ถ้าเกิดใครขัดเหล็กก็ไปซื้อกระดาษทรายขัดเหล็กมาแบ่งในลักษณะเดียวกันได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่กระดาษทรายนะครับ ก็จะประมาณนี้ จะมีตัวหนีบนะครับ เราก็หนีบเข้าไปครับ แล้วก็ไล่ให้ตึงนะฮะ ส่วนท้ายมันก็จะมีตัวหนีบอีก เราก็ไล่ให้ตึงแล้วก็หนีบให้แน่น แต่ไอ้รุ่นเนี้ยข้อเสียของมันเนี่ยผม คิดว่ามันเป็นที่ตัวหนีบเนี่ยแหละ ใส่ค่อนข้างยาก ถ้าคนข้อไม่แข็งนี่ น่าจะใส่ลำบากต้องหาคนช่วยนะครับ อันนี้ ยังไม่ตึงครับเราก็ต้องปรับให้มันตึงเนาะ โอเคแล้วครับประมาณนี้ครับ ให้ตึงประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วโอเคต่อไปเราก็จะมาขัดตัวชิ้นงานนะครับเราเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บแล้วก็ ใส่เลยครับเพราะว่าเครื่องนี้มันจะ ทำงานด้วยวิธีการสั่นนะครับ สั่นสั่นสั่นนะครับ จะเบามือมากๆเลยนี่ครับแป๊บเดียวขัดแล้วขาวจั๊วะ เวลาขัดนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ถูไปเรื่อยครับถูไถไปเรื่อยครับใช้งานง่ายครับไม่ยากครับ อันนี้ผมก็กำลังขัดชั้นวางน้ำผลไม้อยู่นะครับ เป็นชั้นวางไซรัปผลไม้ครับ พอผ่านการใช้งานนานๆมันก็ ดำนะครับแล้วก็มีราขึ้นเกิดความชื้นอะไรเงี้ยครับพวกนี้เป็นเรื่องปกติครับไม้ขึ้นรา ผมก็เลยถือโอกาสเอามาขัดโชว์เพื่อนๆเลยครับ ได้โอกาสทำคลิปไปด้วย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆครับ ให้เห็นชัดๆเลยครับเวลาขัดมันค่อนข้างเร็วครับ สบายครับไม่ต้องใช้มือขัดเหมือนสมัยก่อนครับ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครขัดไม้ขัดเหล็กบ่อยๆครับผมว่าซื้อตัวนี้ไปขัด คุ้มนะครับหลักร้อยครับ ได้งานสวยด้วยเร็วด้วยครับไม่เมื่อยมือด้วยพอเราขัดเสร็จปุ๊บเราก็ทำความสะอาดนิดหน่อยครับปัดๆแล้วก็พ่นแลกเกอร์ครับ อันนี้เราก็จะได้ถาดใหม่มาครับ1ใบครับ จบสวยๆครับแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นชั้นวางไซรัปนะครับที่เราขัดไปเมื่อกี้ครับที่ผมขัดไปเนี่ยครับ พอเราพ่นแลกเกอร์ไปปุ๊บดูดีเหมือนใหม่ครับเผลอๆจะดูดีกว่าของใหม่ที่ซื้อมาด้วยครับนี่ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ